สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่ที่26 บาทนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะสร้างซองอั่งเปาให้ละกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจำนวนเงิน 15 บาทนะก็ 10 คนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาถอนเงินให้เพื่อนดูนะครับ ในส่วนของ แอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Bucksify นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือ 11 บาทละ คือเงินเนี่ยมันเข้ามาตั้งนานนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปกดเติมนะครับ เดี๋ยวกดรับทุกชั่วโมงก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น hour gift นะครับ ก็คือเช็คอินทุกชั่วโมง ตัวนี้เนี่ยของผมมาสุ่ม 10 ถึง 60 นะครับก็กดไป อันนี้เนี่ยเขาให้เลือกแก้วน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เลือกไป แก้วที่มีน้ำแข็งก็กดไป จิ้มไปเรียบร้อยนะครับ มันได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ 11 โอเค แล้วก็มันได้ XP นะครับ ได้ 4 นะ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยผมได้มาทั้งหมด 704 คะแนนนะครับ ได้จากการรับทุกชั่วโมงแล้วก็เช็คอินประจำวันเท่านั้นนะครับเนี่ย ก็มีประมาณนี้ ได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ ได้มา 78 คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูส่วนของ การถอนมันเข้ามาตั้งแต่ 1 วันแล้วก็ 24 เอ้ย 1 วันกับ 22 ชั่วโมงนะครับ คือผมก็ลืมไปถอนเลย ก็ตามนี้ อันนี้เนี่ยผมก็กดเข้าไปตั้งแต่ 2 วันที่แล้วนะครับ 2 วันกับ 23 ชั่วโมงที่แล้วนะ ก็ใช้เวลา มี ไอตัวแจ้งเตือนขึ้นมาก็คือ 1 วันกับ 1 ชั่วโมงนะครับก็มากดถอนเลย ตอนนี้เงินในส่วนของ True Money Wallet ผมเหลือ 11 บาทนะครับนะก็มาดูกันนะ ถอนตัวนี้เนี่ยก็ประมาณ 1 นาทีเข้านะครับ แล้วก็กรอกเบอร์ Wallet ของเราไป ก็เติมไป ก็เรียบร้อยนะครับเนี่ยเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวนเงิน 100 บาทนะครับ จาก 11 บาทก็กลายเป็น 111 บาทนะ ก็ตามนี้ก็ยังจ่ายปกติดีนะครับ รอบนี้เนี่ยผมถอนครั้งที่ 32 นะ ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วตัวนี้ ครั้งที่ 32 นะครับ ก็ตามนี้ เราก็หาได้เรื่อยๆนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือผมเน้น เช็คอินประจำวันแล้วก็กดรับทุกชั่วโมงนะครับ แล้วก็เช็คด้วยว่าถ้ามีแบบสอบถามเข้ามาเราก็ทำนะ ตอนนี้เนี่ยได้ 704 คะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยเฉพาะเช็คอินประจำวันแล้วก็รับทุกชั่วโมงนะครับ มาดูว่า rate ตอนนี้เนี่ยมันเท่าไหร่นะ แล้วก็สามารถเช็คได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เงินประมาณกี่บาทนะครับ อ่ะ 2,000 ไอ้ 26,200 คะแนนนะครับ เท่ากับ 100 บาท แปลว่า 262 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะครับ แล้วก็เอา 704 คะแนนตั้งนะ 704 คะแนนหารด้วยก็คือ 262 ก็คือ เนี่ยมันก็จะคิดเป็นเงินเราว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ได้มา2 บาทกับ 68 สตางค์นะครับ ก็ประมาณนี้เป็นการสะสมไปเรื่อยนะ วันไหนโชคดีทำแบบสอบถามผ่านเนี่ยเราก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ตามนี้ อีกอันนึงก็จะอยู่ที่เลเวลของเรานะ ยิ่งเราเลเวลเยอะเนี่ย ทำแบบสอบถามยิ่งได้เยอะนะครับ เนี่ยผมได้ 60.45% นะครับ ก็ตามนี้เลย อันนี้เนี่ยผมเลเวล 94 นะ ก็จะได้ค่อนข้างเยอะ ในส่วนของเดือนหนึ่งเนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่าเดือนหนึ่งเราได้คะแนนเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นของวันนี้นะครับ ก็ 704 คะแนน ในส่วนของเดือนเราก็คลิกในส่วนของ มันนะครับ monthly เดือนนี้เนี่ยก็คือผมได้มาแล้ว 35,731 คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย มันนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวัน 22 นะครับ ก็คือวันนี้นะ แต่ละเดือนเนี่ยเราก็ สามารถเช็คได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาเช็คแบบสอบถามนะครับ จะเป็นของ BitLab มาดูว่ามีแบบสอบถามมาไหม ถ้ามีเราก็ทำนะครับ หรือว่าเราเลือกทำ offer ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผม ยังไม่ทำเลย พวกโหลดแอปเนี่ย อันนี้เนี่ยผมโหลดมาหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูเงื่อนไขก่อน ตัวนี้ก็คือโหลดเกมมา แล้วก็เล่น ไปถึงด่าน 400 ถึงจะได้ 6,000 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้เลย ภายใน 10 วันนะ แล้วก็ดูเงื่อนไขด้วยนะครับเนี่ย ก็คือถึงด่าน 400 ภายใน 10 วันนะครับ ก็จะค่อนข้าง ใช้เวลาหน่อย โอเค ก็ตามนี้ครับ ก็จ่ายปกติ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ